ก็คือเมื่อวานน่ะฝันว่าตัวเองอ่ะเล่นน้ำเป็นสระน้ำสี่เหลี่ยมๆเล่นแบบเล่นคนเดียวเล่นคนเดียวอะค่ะ เล่นคนเดียวแล้วมันไอ้นี่มาก อ่ะทุกคนเดี๋ยวจะให้ทุกคนแคป3ตัวฝันกับ3ตัวชอบใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาทุกคนขาฝันเจ๊อะ
ยังไม่ปักใช่ไหม
อุ้ยยังไม่เอ้ยแป๊บหนึ่ง ปักแล้วนะ
ไม่เห็นชื่อไง โอเค
เน้องทุกคนเจ๊รู้ว่าทุกคนอ่ะบอบช้ำกับรัฐบาลมาเอาตรงทุกคนเจ๊ทำสุดความสามารถเลยทุกคนอย่างที่เจ๊บอกไปว่าทุกคนรู้อยู่แก่ใจว่าเจ๊บอกแล้วย้ำแล้วย้ำอีกย้ำแล้วย้ำอีกว่าทุกคนจ๋า มันจะมาหรอสี่งวดติด มันจะมาหรอวะทุกคนและเจ๊เอาตรงทุกเจ๊บอกทุกคนไปแล้วว่าเจ๊ขอพรเจ๊บนไว้ว่าขอ3งวดติด
ขอบคุณมาก
เจ๊พูดกับทุกคนแล้วเจ๊พูดกับทุกคนชัดเจนแต่ทุกคนความที่ทุกคนอยากถูกเลขไงเจ๊เข้าใจนะอุ้ยมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถจำนำรถจำนำทองอุ้ยมาซื้อเยอะแยะเต็มไปหมด ทุกคนต้องตั้งสตินะว่าสี่งวดติดอ่ะมันเป็นอะไรที่มันเป็นแทบจะเป็นไปไม่ได้ละ มันเป็นอะไรที่จะเป็นไปแทบไม่ได้แล้วแต่ทุกคนไม่เป็นไร งวดวันที่16กันยาเจ๊สัญญาว่าเจ๊จะพาถูกให้ได้ ถ้างวดนั้นบุญบารมีเจ๊มีอยู่นะ3ตัว16กันยาเดี๋ยวเจอกันเลย ฉันจะไม่ยอมแค่นี้หรอก ฉันยอมให้4งวดฉันยอมแค่งวดที่4แค่นั้นแหละ ฉันพูดเลย ฉันยอมแค่งวดที่4เท่านั้นให้หลุดไปแต่งวด วันที่16กันยายนฉันจะไม่ยอม ฉันจะไม่ยอม บอกเลย
นุกกดลิงก์
ทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างจิ้มลิงก์ด้านล่างใครจะเข้ากลุ่ม VIP เจนุกลุ่มที่5เข้าลิงก์ด้านล่างเลยวันนี้เปิด5กลุ่มแล้วนะทุกคนเจ๊จะเปิดถึง7กลุ่มวันนี้จะเปิดถึง7กลุ่มเลข7เป็นเลขสวยเจ๊ชอบนะคะ นะคะเจ๊จะเปิด7กลุ่มให้วันนี้ตอนนี้ทุกคนเข้ากลุ่ม VIP ที่กลุ่ม5ได้เลย กลุ่ม VIP กลุ่ม5เลยทุกคนค่ะอย่างที่เจนุกบอกไปว่าเจ๊อะ เหมือนบนไว้ขอเข้ารัฐบาล3ตัว3งวดติดอ่ะงวดที่4หลุดก็ช่างมันเท่ากับเราเริ่มต้น1ใหม่ เท่ากับเราเริ่มต้น1ใหม่แล้วก็ขอบอลใหม่สิแล้วก็บนท่านใหม่สิ เนาะ เราก็บนพ่อบนปู่บนอะไรก็ได้บนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้บนใหม่ ขอเข้าอีกนะคะวันที่16เนาะโอเคเนาะ โอเค เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอเลย มันอย่างเงี้ยดีนักอีเจนุกมั่นอย่างนี้ดีนักเดี๋ยวถ้ามึงหลุดอีกนะ <laughs> เอาตรงหวยก็คือหวยอะเนาะแต่ฉันต้องมั่นไว้ก่อนทุกคนขาเราต้องมั่นไว้ก่อนเชื่อเจ๊ เราต้องมั่นไว้ก่อนเชื่อเจนุก ผลจะเป็นไงไม่รู้เราต้องมั่นไว้ก่อนค่ะ
พี่ถอนนะ
โอเคค่ะแม่ เริ่ม6นะกลุ่ม5เต็มแล้วโปะประเดิมที่กลุ่ม6ต่อนะคะประเดิมกลุ่ม6ต่อนะคะเจ๊จะมาเปิดกลุ่มฟรีให้ทุกวันกลุ่ม6เริ่มค่ะมาเดี๋ยวเริ่มก่อนเดี๋ยวเริ่มกลุ่ม6แป๊บ
เรื่องที่ไม่กวนแม่นะ
เดี๋ยวเริ่มกลุ่ม6แป๊บนะทุกคนขาไม่เป็นไรเอาใหม่ทุกคนหวยอะมีตลอดเป็นจนเราตายเลยทุกคนขาถามจริงทุกคนเลิกเล่นหวยได้หรอไม่ได้ทุกคนเลิกไม่ได้เจก็เลิกไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ทุกคนเลิกไม่ได้เจก็เลิกไม่ได้เหมือนกันนะเอาจริงๆ ทุกคนเลิกไม่ได้เจก็เลิกไม่ได้เหมือนกันค่ะ
ไม่ติดเหรอ
แป๊บนึงกำลังปักค่ะแม่ โอเคปักละ ทุกคนเลิกไม่ได้เจก็เลิกไม่ได้ อ่ะกลุ่ม6เริ่มใครจะเข้ากลุ่ม VIP ที่6เริ่มค่ะ มา อันนี้เป็นเดี๋ยวจะให้แคปทีเดียวครบ7กลุ่มเมื่อไหร่ให้แคปทีเดียวเลยโอเคนะทุกคน ลาวพัฒนาเดี๋ยวจะมาฟันตัวเด่นให้ตอนนี้ยังไม่ได้คำนวณนะคะเจ๊ยังไม่ได้คำนวณตัวเด่นลาวพัฒนาเลย เจนุกยังไม่ได้คำนวณตัวเด่นลาวพัฒนาเลยค่ะยังไม่ได้คำนวณตัวเด่น โอเคเราเลื่อนนักสู้เอาตรงทุกคนสู้เจ๊ก็สู้อ่ะทุกคนไม่สู้เจ๊ก็สู้ อ่ะเริ่ม7เลยเหรอแม่
เออ
โอเคทุกคนสู้ อ่ะทุกคนกลุ่ม6เต็มแล้วไวมากกลุ่ม6เต็มแล้วไวมาก ทุกคนจ๋าอย่างที่เจ๊บอก ทุกคนสู้เจ๊ก็สู้ทุกคนไม่สู้เจ๊ก็จะสู้เจ๊ก็จะสู้เจ๊สู้มาทางชีวิตแล้วทุกคนนะคะแค่หวยแค่นี้กับตัวเลขทำไมเจ๊จะสู้ไม่ได้นะคะฉันก็เคยเป็นคนที่หลุดมามากก่อน <laughs> ฉันก็เคยหลุดมาเยอะเหมือนกันนะแล้วก็เข้ามาเยอะแล้วก็หลุดมาเยอะทุกคนขาเอาตรง ไม่มีใครเก่งทุกคนเหนือฟ้าย่อมมีฟ้าค่ะไม่มีใครเก่งกว่าใครหรอกค่ะทุกคนขา เหนือฟ้าย่อมมีฟ้า เหนือไข่ดาวย่อมมีไข่เจียว
อ่า
เหนือไข่ดาวย่อมมีไข่เจียว อ่ะใครหิวข้าวไปกินก่อนได้เลยมา แต่บอกเลยว่างวดที่16นี้ฉันจะไม่ยอม และฉันจะไลฟ์วันที่16ด้วยเหมือนเดิมสายด่วนฉันจะเป็นเหมือนเดิมแล้วค่ะ <laughs> ขำว่ะ เนาะ ทุกคนเราเกิดมาเป็นคนเราต้องสู้เนาะ แม่ติดแม่ลิงที่7
ลิงหกไหล
เอ้าทำไมต้องมาไหลลิง6ได้เนี่ย ลิงก์7เริ่ม ทุกคนขาเข้ากลุ่มที่7สุดท้ายแล้วเข้าเต็มปุ๊บให้แคปทันที เหนือฟ้ายังมีฟ้าเหนือไข่ดาวยังมีไข่เจียว เดี๋ยววันนี้จะมาฟันราวพัฒนาให้ไม่รู้ว่า76จะมาอีกไหมนะเดี๋ยวรอดูสูตรก่อนเดี๋ยวขอเป็นคำนวณสูตรก่อนนะว่า มันจะมาอีกไหมนะราวพัฒนาวันนี้คือจริงๆอ่ะ สูตรมันเหมือนมี76เดี๋ยวขอไปคำนวณคลิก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 อีกนิดนึง นะคะทุกคนเข้าไปเลยกลุ่มที่7เร็วๆเลยจะให้แคปเลย นะคะอันนี้คือเป็นทุกคนค่ะที่เจนให้แคปคือฟังนะเลขฝัน เลขฝันแล้วก็เลข3ตัวชอบ แต่ก็ทุกคนอย่าไปบอกใครเยอะเดี๋ยวมันอั้นไม่ใช่เลยหรอกกลัวอั้น กลัวอั้นไม่ใช่หรอก กลัวอั้น
ถอด
อ่ะถอดแม่ถอดได้เลย ลาวน้อยเดี๋ยวเจ๊เขียนก่อนว่าลาวน้อยเลขฝัน เฮ้ยลาวดีกว่า ลาวพัฒนา เลขฝันจบโอเคแม่แค่นี้ซัมนี่ เลขฝัน เลขฝันเจนุก เลขฝันเจนุกแป๊บหนึ่งเขียนเครดิตแป๊บเลขฝันเจนุก ทุกคน เราเกิดมาเราต้องสู้เนาะ เลขฝันเจนุกนะอ่ะมาเต็มละมา เฮ้ยเดี๋ยวเจ๊ลง VIP แป๊บ มานี่อ่ะ ตัวแรก3ตัวชอบเป็นเลขนี้3ตัวชอบนะ ตามทั้งวันยันลาวอะ capture ตามทั้งวันยันลาวชอบก็ตัดเล่นไม่ชอบก็ไม่ต้องตัด อันนี้เลข3ตัวชอบ583เบาๆอย่าให้ใครรู้แล้วก็เลขตัวที่2คือเลขฝันค่ะ3ตัวเห็นไหม3ตัวนะคะ โอเค โอเคนะ ก็คือฝันแบบเนี้ย ฮัลโหลแม่ปุ้ม ลิงก์เดียวค่ะยังลิงก์เดียวอยู่ลิงก์เที่ยงครึ่งไง หรือจะเอาหรือเอาเลยป่ะเอาเลยเอาลิงก์เอาสองลิงก์เลยเนาะจะได้ปักให้เลยโอเคโอเค อ่ะทันไหม ไหนใครไม่ทันอะไรบ้างบอกจะให้แคป